สวัสดีนะครับ ผมต่งนะครับ แอดมินแฟนเพจติวหุ้นเนาะ เดี๋ยววันนี้มาดูจังหวะเข้าทำกำไรระยะสั้นนะครับ ของหุ้นสักตัวหนึ่งนะ วันนี้ผมดูของ เอส พี วี ไอ นะครับ ตัวนี้ จริงๆแล้วตัว เอส พี วี ไอ เนี่ย ปกติการเข้าเก็งกำไรระยะสั้นของผมนี่จะดูที่ในส่วนโหมดของ volume เข้าผิดปกติถูกไหมครับ ถ้าเกิดในโหมดของ e-finance เนี่ยก็คือกด เอฟ หก เนาะ หรือตัวที่ most active value ก็ได้ครับ ตัวของกดกดคีย์ลัดนะครับที่ เอฟ ห้า ก็ได้ครับ แต่วันนี้ตัวนี้ไม่ได้เข้าในหมวดของ เอฟ หก เนาะ แต่เรามาลองพิจารณาทรงเนาะของการเคลื่อนที่ของราคาก็ได้นะครับ ว่าตัวนี้อาจจะมีการเคลื่อนที่ราคาที่สามารถเราเล่นเก็งกำไรระยะสั้นได้หรือเปล่านั่นเองเนาะ อ่า เรามาดูของ เอส พี วี ไอ นะครับ พอดีเป็นตัวอย่างของกรณีศึกษาของของของพี่นักลงทุนนี่เนาะที่ที่ที่มาลงเรียนกับผมนะฮะ แล้วก็จะได้เป็นกรณีศึกษาไปในตัวด้วยกับพี่ๆนักลงทุนท่านอื่นที่ที่ที่ไม่ได้มาเรียนกับผมนะ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ อ่ะ ตัวนี้ผมมองของ เอส พี วี ไอ นะครับ ที่ราคา หนึ่งจุดสามสาม ตัวเนี้ย มองว่าน่าจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อและเก็งกำไรได้นะครับ อ่า ด้วยเหตุผลเพราะว่า เดี๋ยวผมปรับหน้าจอนะครับ ด้วยเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดเรามองจากลักษณะของคลื่น Elliott Wave นะครับ ของราคาเนี่ย ผมมองว่าตรงเนี้ยช่วงเนี้ยน่าจะเป็นลักษณะ Impulse ของคลื่นที่สามนะครับ คลื่นที่สาม แล้วมีการปรับ correction ในรูปแบบของของ zigzag ลงมานะครับ ก็คือ A rebound ขึ้นไป B นะครับ B ขึ้นไปทดสอบ high เดิมนะครับ แล้วลงมา C ตรงนี้ ตรงนี้อาจจะนับเป็นห้าคลื่นย่อยได้ครับบริเวณนี้ แบบนี้ครับ ลักษณะของ Impulse ขึ้น หนึ่ง สอง สาม เปิด gap runaway gap นะครับ สี่ ขึ้นไปทดสอบไม่ผ่าน แล้วลง ห้า หรือตัวนี้เป็น ห้า ก็ได้ครับ ซึ่งมาทดสอบ low เดิมแล้วไม่ผ่านที่จุด low เดิมนะครับ แล้วเกิดภาวะ divergence ดิดตัวขึ้น จาก sto นี่เห็นไหมอ่าเดี๋ยวผมเอาปากกาแป๊บนึงนะครับ มองงี้ก็ได้ครับ หนึ่งนะครับ สอง สาม สาม ก็ได้ สี่ rebound ขึ้นไปทดสอบ gap ไม่ผ่านนะครับ เป็นลักษณะของ breakaway gap ห้า ลงมาตรงนี้นะครับ หรือตรงนี้อาจจะเป็น สาม ก็ได้ครับ ตัวนี้นะ อาจจะเป็น สาม เปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้ สาม ตัวนี้เป็น สี่ ตัวนี้เป็น ห้า ก็ได้ครับ ถ้าตัวนี้เป็น ห้า เนี่ย จะเป็นลักษณะของ ห้า ที่เรียกว่าขึ้น ห้า ล้มเหลวนะครับ ไม่สามารถทำ new high ได้เนาะ ก็คือทำลักษณะ low เดิมแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมมองอย่างนี้นะ และที่สำคัญคือถ้าเกิดเรามองตรงนี้ครบ ห้า คลื่นย่อยของ time frame time frame นี้นะ แสดงว่าเราดูลักษณะของคลื่นใหญ่ๆหน่อย ถ้าเรามองว่าตัวนี้เป็นคลื่นหนึ่ง ผมมองตรงนี้นะ ทั้งชุดนี้นะครับ ตรงนี้เป็นคลื่นที่หนึ่งก่อนนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ที่ย่อลงมาเนี่ยเห็นไหมครับ มันไม่ลงมากินพื้นที่ลักษณะของ impulse ของคลื่นคลื่นที่หนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหม ลงมาทดสอบที่ราคา หนึ่งจุดสามหนึ่ง หนึ่งจุดสามสาม แถวเนี้ย อ่า หนึ่งจุดสามสาม แถวเนี้ย หนึ่งจุด เออ หนึ่งจุดสามหนึ่ง พูดผิดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ใช้ Fibo ในการหาแนวรับราคา swing high swing low ขึ้นไปครับ หรือ wave นี้ก็ได้นะ เอา wave ของ wave ที่สามนี่ครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็มาชนที่แนวรับของเรา หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอดี เนาะ ฉะนั้นมองว่าลักษณะที่ราคากำลัง rebound ขึ้นไปชนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ผ่านตรงนี้ แล้วก็ไปซูมข้างในมันว่าเป็นลักษณะแบบไหน ก็ซูมเข้าไป ขึ้นไปนะครับ ถ้ามองว่าตรงนี้เป็นลักษณะของ impulse ของคลื่นที่หนึ่งที่เริ่มมาใหม่นะ แล้วก็ต้องวัดตรงนี้ ซึ่งคุณสมบัติ ที่ราคาจะดีดกระดิกขึ้นมานะครับ ของคลื่นหนึ่งเนี่ย มันจะมีลักษณะประมาณ ห้าสิบ อ่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามันจะขึ้นจริงๆนะ มีโอกาสขึ้นถึงนี่นะครับ อ่า แต่ แต่ปรากฏว่าเราดูตรงนี้ก่อนครับ แกปตรงเนี้ย ที่มันทิ้งไว้ตรงเนี้ย มันยังเป็นลักษณะแนวแนวต้านของราคาได้อยู่นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมที่ หนึ่งจุดสามหก ฉะนั้น นะครับ หนึ่งจุดสามสาม เนี่ย อาจเข้าเก็งกำไรได้ที่ หนึ่งจุดสามหก ก็ได้นะครับ อ่า หนึ่งจุดสามสอง นะครับ ตรงนี้ ถ้าราคายังไม่หลุด โลเดิมตรงนี้นะ ผมว่าทรงยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเข้าซื้อ หนึ่งจุดสามสอง นะครับ หนึ่งจุดสามสอง แป๊บนึงนะครับ หนึ่งจุดสามสอง S P S S ซื้อแล้วนะครับ หนึ่งจุดสามสอง นะ อ่ะ เดี๋ยวคอยดูต่อนะครับ ถ้าราคาสามารถวิ่งขึ้นมาที่ หนึ่งจุดสามหก เนี่ย take profit ก่อนก็ได้นะ เพราะเรารู้ว่าตัวนี้เป็นแนวต้านของราคา นะครับ หรือถ้าเกิดมันสามารถสร้างฐานแล้วไปต่อได้เนี่ย ลุ้นไฮเดิมก็ได้ครับ เนี่ย ปึ๊บ แล้วก็ไปต่ออย่างนี้ ไฮเดิมก็ได้ที่เมื่อวานที่ราคาสูงสุดคือหนึ่ง เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสี่ กว่าเนี่ย หนึ่งจุดสี่ สี่สาม นะครับ อ่า แถวเนี้ย เทคตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งผมมองว่า ยังไม่จบนะ อิมเพลขึ้นห้าน่าจะมาต่อนะครับ แต่ในกรณีที่ผมมองผิดนะ มันจะเป็นแบบนี้ครับ อย่างนี้ฮะ ประเด็นคือมันจบ wave ห้าไปแล้ว ตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของ impulse ของคลื่นห้าก็ได้ wave ห้าแล้วกำลังปรับ correction ลักษณะ A ถูกไหมครับ B ตรงนี้อาจจะปรับลักษณะของ sideway ก็ได้ครับ เป็น flat เนาะ แล้วก็มี C ลงมาแบบนี้ ฉะนั้นแนวรับถัดไปของ C นะ สมมติเราจะวัดเนาะว่า C จะลงยาวถึงตรงไหน แล้วก็ใช้ Fibo วัด สมมตินะ ถ้าเกิดเรามองผิดนะ ตรงนี้มาถึงตรงนี้ เป้าหมายขาลง เห็นไหมครับ ก็ตรงกับ low เดิมของ wave ที่สอง wave นี้ที่ C จะมาถึงนะครับ ควรจะมารับตรงนี้อีกชุดหนึ่งนะ อีกไม้หนึ่ง ตรงนี้ครับ หนึ่งจุดสองสาม เนี่ยอาจจะรับนะ หลุด cut ไปก่อนก็ได้ครับ อ่า นะครับ ฉะนั้นเป้าหมายของผมคือ หนึ่งจุดสามสอง ตะกี้เขาซื้อแล้วนะ หนึ่งจุดสามสอง นะครับ อ่าเดี๋ยวผมใส่ก่อน buy หนึ่งจุดสามสอง ครับ หนึ่งจุดสามสอง อ่า นะ อันนี้เราดูจากลักษณะของ time frame เล็กนะ เดี๋ยวไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายลักษณะของ time frame ใหญ่ทีนึงว่าคลื่นของ time frame ใหญ่เป็นแบบไหน โอเคไหม buy หนึ่งจุดสามสอง วันนี้นะครับ เดี๋ยวผม save template หน้านี้ไว้นะ โอเคเนาะ เดี๋ยวดูต่อนะครับว่าราคาจะสามารถไปได้ไหม ถ้าไป หนึ่งจุดสามหก ขายก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเบรก หนึ่งจุดสามหก ขึ้นไป take profit high เดิมได้เลยครับ โอเคไหม โอเคนะ เดี๋ยวดูต่อนะครับ เอาละครับ ตะกี้ออกไปข้างนอกมาเนาะ ทำธุระแป๊บเดียวราคาวิ่งขึ้นมาทันทีเลยนะครับ คือทำลักษณะของราคา new high เนี่ยที่ระดับราคา หนึ่งจุดสามเก้า เลยนะ นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันจะไปต่อนะ มันควรจะยืนเหนือแกลบตรงนี้ได้นะครับ ถ้ายืนได้ ฉะนั้น high เดิมไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอเคนะ เดี๋ยวคอยดูต่อนะ ตรงนี้ขายไม่ทันจริงๆนะครับ คือกะว่าจะขึ้นมาทดสอบขอบแกลบแล้วก็ขายเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นนะเนาะ แต่วันนี้ก็กำไรแล้วนะครับ เข้าซื้อที่ หนึ่งจุดสามสอง เนาะ แต่หน้ากระดานจะเป็น หนึ่งจุดสามสาม นะ ตอนนี้ หนึ่งจุดสามห้า ก็กำไรแล้วนะครับ เดี๋ยวดูต่อนะ ผมว่าราคาต้องยังยังต้องอาจจะไปต่อนะครับ เดี๋ยวคอยดูต่อนะครับ เดี๋ยวเลื่อนให้เห็นแท่งเทียนชัดๆอ่า แบบนี้ เดี๋ยวดูต่อนะครับ
นะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวลองดูอีกตัวหนึ่งเนาะ ผมดูตัวของสมบูรณ์ เอ้ย ไม่ใช่ เอาตัว ที ที เอ นะครับ ที ที เอ เนาะ ที่ราคานี้เลยนะครับ ยี่สิบบาทเจ็ดสิบตังค์นะครับ อ่า เพราะให้เหตุผลว่ามองว่าราคาเนี่ยขึ้นมาเบรกของลักษณะบริเวณแนวเทรนต้าน อ่า แนวขอบแกปตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็วัดฟิโบเนี่ย มันน่าจะเบรกไปที่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ไปเรียบร้อยแล้ว เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด ผมเอาฟิโบแดงตรงนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยววัดใหม่นะครับ Swing High Swing Low เพื่อมองว่าตัวนี้จะเป็นการปรับขึ้น Impulse ของคลื่นที่หนึ่งใหม่นะ หกสิบเอ็ดจุดแปด กลับลงอย่างนี้ปึ๊บ เห็นไหมครับ เฮ้ย กลับขึ้นสิ ปึ๊บ แบบนี้ เห็นไหมฮะ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนาะ ซึ่งตอนนี้เบรกไปละ ฉะนั้นถ้าราคายืนเหนือได้จริงๆนะ รอไฮเดิมนะครับ ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทถ้วนเนาะ ตอนนี้ ยี่สิบ บาทหกสิบ ตังค์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเขาซื้อตรงนี้นะที่ ยี่สิบ บาทเจ็ดสิบ ตังค์นะครับ เอาละครับ ซื้อแล้วนะครับ ที ที เอ ที่ ยี่สิบ บาท เจ็ดสิบ ตังค์นะครับ ลุ้น Take Profit High เดิมนะ ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทถ้วนนะครับ โอเค เดี๋ยวดูต่อเนาะ ที ที เอ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมหยุดอัดวิดีโอก่อนนะ
เอานะครับ เดี๋ยวมาดูตัวของ เอส พี วี ไอ ต่อเนาะ ซึ่งผมเข้าซื้อตัวนี้นะ เมื่อวันที่ สามสิบ นะครับ อ่า เมื่อวันที่ สามสิบ เนาะ แล้วก็วันพฤหัสที่หนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าตลาดปิด ถูกไหมครับ เพราะว่าเป็นวันแรงงานเนาะ แล้ววันนี้วันที่สองครับ วันศุกร์ที่สอง ศุกร์แรกของ ของ ของเดือนเนาะ นะครับ ซึ่งตัว เอส พี วี ไอ เนี่ย ผมเข้าซื้อที่ หนึ่งบาทสาม หนึ่งจุดสามสอง เนาะ บาทสามสองตังค์นะครับ แล้วราคาก็เคยวิ่งขึ้นไปทดสอบบริเวณขอบแกปตรงนี้หนึ่งครั้ง จริงๆก็เกินขอบแกปนะ เดี๋ยวลองวัดฟิโบนิดนึงนะครับ ปึ๊บ อ่า ขึ้นมาทดสอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของฟิโบเนาะ แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ โดยที่เงื่อนไขที่เราวิเคราะห์กันไว้ก่อนหน้านี้นะครับ คือราคาเนี่ยต้องไม่หลุดบริเวณขอบแกป เอ่อ บริเวณขอบตรงนี้นะครับ เส้นสีขาวตรงนี้ เพราะว่าน่าจะเป็นลักษณะของ impulse อ่ะ การปรับ correction ของเวฟที่สี่ ถูกไหมครับ เนาะ ฉะนั้นมันควรไม่หลุดนะ มันควรไม่หลุด แล้วปรากฏว่าช่วงท้ายตลาดของวันที่ สามสิบ เนาะ ราคาวิ่งลงมานี้ ปึ๊บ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  อ่ะ แตะนี้หนึ่งครั้ง แตะนี้สองครั้งนะครับ ทั้งหมดแตะนี้หลายครั้งมาก จนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มีการทำลักษณะของ new low ลงมาเกิดขึ้นนิดนึงนะครับ new low ลงมาเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ new low ตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นสัญญาณลักษณะของการเกิดภาวะ divergence ด้วยนะ ฉะนั้นราคาควรจะดีดขึ้นนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดราคาเนี่ยยังหลุดลงมาต่ำอีกครั้งหนึ่งนะ เราสามารถรับอีกทีที่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสองสาม หรือ หนึ่งจุดสองสอง แถวนี้ก็ได้นะครับ ฐานของเวฟสองนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดจากฐานเวฟสองไปเนี่ย ต้องคัดทุกไม้เลยนะครับ แบบนี้ แต่ว่าผิดทางละ แต่ปรากฏว่าวันนี้เป็นไงครับ ราคาวิ่งขึ้น อ่า ราคาสร้างฐานวิ่งขึ้นไปต่อ เห็นไหมครับ ที่ หนึ่งจุดสามแปด ฉะนั้นเนี่ย ผมเองมองว่าลักษณะของไฮเดิมนะครับ ของราคา แถวเนี้ยน่าจะมาถึงนะ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า ฉะนั้นตัวของ เอส พี วี ไอ ตอนนี้ผมยังถืออยู่นะ ที่ หนึ่งจุดสามแปด นะครับ อ่ะ ที่ หนึ่งจุดสามสอง ตัวนี้ หนึ่งจุดสามแปด นะครับ โดยภาวนาว่าราคาที่จะวิ่งขึ้นไปต่ออีกชุดหนึ่งเนี่ย อ่ะ เราวัดเป้าหมาย ฟิโบครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยหกสิบจุดสองร้อย หนึ่งจุดสี่สี่ ถ้าตรงนี้จะได้ หนึ่งจุดสี่สี่ แป๊บนึงนะครับ หนึ่งจุดสี่สี่ แต่ถ้าผมเอาอีกสวิงหนึ่งสวิงที่สูงขึ้น ปึ๊บ หนึ่งจุดสี่ห้า วัดขึ้น อ่า เห็นไหมครับ หนึ่งจุดสี่สี่ หนึ่งจุดสี่ห้า น่าจะเป็นราคาที่เหมาะสมแก่การขายนะ นะครับ ของ เอส พี วี ไอ นะ แต่ถ้าเกิดวันนี้ราคาไปไม่ถึงจริงนะ ผมก็ขายแล้วนะ นะครับ เพราะว่ากำไรแล้วนี่ ถูกไหม เออ โอเคนะ เอส พี วี ไอ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงช่วงท้ายตลาดนะครับ ประมาณสี่โมงครึ่งนะ เอส พี วี ไอ โอเคเนาะ กำไรนะครับ หลังจากที่มัน มัน มันกระแทกลงมาครั้งหนึ่งก่อน ตรงนี้นะครับ หลอกเราเนาะ หลอกเรา นะครับ แล้วค่อยวิ่งขึ้นของจริงนะครั้งนี้ นะครับ โดยที่เรามองว่า ควรขึ้นไป take profit บริเวณ high เดิมก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดวันนี้ตลาดปิดที่ราคาไหนนะ แต่ต้นทุนเราต่ำนี่ หนึ่งจุดสามสอง อ่ะ ยังไงผมก็ขายก่อนนะครับ เพราะว่าผม ผมจะไม่ถือ ออเดอร์นะ อันนี้ลักษณะของการเก็งกำไรนะครับ ผมจะไม่ถือ hold position ข้ามวัน โดยเฉพาะศุกร์แรกของเดือนเนี่ย ถูกไหมฮะ เพราะศุกร์แรกของเดือนเป็นการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาค่อนข้างสำคัญเนาะ ฉะนั้นผมเกรงว่าวัน วันอังคารที่เปิดมาเนี่ย จะส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้น เพราะวันจันทร์เป็นวันจักรีเนาะ ตลาดน่าจะปิดนะครับ เออ เอาดูผิดวัน อ่า วันจันทร์เป็นพืชมงคลนะครับ วันจันทร์เป็นวันฉัตรมงคล ขอโทษทีฮะ วันจันทร์เป็นวันฉัตรมงคล ตลาดหุ้นปิดนะ ฉะนั้นจะส่งผลกระทบต่อ วีคหน้าอย่างแน่นอนเลยนะครับ อ่า นะครับ เอส พี วี ไอ นะ ต่อไปไปดู ที ที เอ นะ ที่ผมเขาซื้อนะครับ ที ที เอ ผมจำไม่ได้ว่าทำเฟรมไหน สิบห้านาทีด้วย อ่า ที ที เอ ถ้าจำไม่ผิด นี่นี่ผมซื้อช่วงนี้ ปึ๊บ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 หรือพี่คุณพี่ลองย้อนวิดีโอกลับไปดูนะครับ นี่ครับ แถวนี้เลย ที่ ยี่สิบบาทเจ็ดสิบตังค์นะครับ ยี่สิบบาทเจ็ดสิบตังค์ ยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ จุดเจ็ดศูนย์ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแท่งที่ขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมานะครับ ปรากฏว่าวันนี้เป็นไงครับ ราคากระโดดเปิดแกปแล้ววิ่งขึ้นไปเลย ขึ้นไปทดสอบไฮเดิม ที่เรามองไว้ว่าไฮเดิมน่าจะเป็นลักษณะของการ take profit ก็ได้ละนะครับ อ่า นะครับ ราคาวิ่งขึ้นไปเลย เดี๋ยวตลาดเปิดมาวันนี้ เดี๋ยวผมลองวัดเป้าหมายขาขึ้นนิดนึงนะ สวิงนี้กับฟิโบขึ้นไป ว่า หกสิบเอ็ดจุดแปด เอาห้านาทีได้ไหม
ภาพสวิงนี้นะ ถึงล่าสุดนี้กับฟิโบขึ้นไป ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เป๊ะเลยครับตัวนี้ นะ เดี๋ยวตลาดเปิดเดี๋ยวผมขายนะครับตัวนี้ สิบห้าทีนิดนึงครับเดี๋ยวดูก่อนว่าได้สัญญาณขายหรือยัง วัดต้านใหญ่นิดนึงนะครับ ซึ่งนี้เพื่อหาว่าตอนนี้ขึ้นไปทดสอบไหนละ ขึ้นไปเกิน เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วแสดงว่าโอกาสขึ้นไปทดสอบ ตรงนี้มีนะครับที่ราคา ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบ ตังค์นะ แต่ตอนนี้มันเกิดสัญญาณของภาวะ divergence ละ ดูเว็บแป๊บหนึ่งนะครับ อืมผมว่า high เดิมไปถึงนะครับ สองจุดแปดหนึ่ง นะ ยังไงผมถืออยู่นะครับผมถือสองตัวเลยนะ เอส พี วี ไอ ลุ้น high เดิม ที ที เอ ลุ้น high เดิมตอนแรก high เดิมของ ที ที เอ เนี่ยควรจะลุ้นแค่ตรงนี้ถูกไหม แต่ปรากฏว่าวันนี้ตลาดเปิดมามันกระโดด gap เลยนะครับวันนี้ ถึงไหม เออ สิบห้านาที สิบห้านาทีเกิดสัญญาณการพักตัวหรือยัง สิบห้านาทีเกิดแล้วนะแต่อัตราส่วนในการวิ่งขึ้นของราคาเนี่ยมันมันยังไม่ ไม่ได้อัตราส่วนของเว็บนะครับ ฉะนั้นผมมองนะเป้าถัดไปนะ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบ ตังค์ตรงนี้นะครับไฮเดิมถัดไปเลยนะครับโดยที่เงื่อนไขว่าราคาเนี่ยไม่ควรจะหลุดบริเวณขอบแกปตรงนี้นะถ้าเกิดเรามองว่าตัวนี้เป็นเว็บสามขึ้นที่วิ่งขึ้นนี่นะ นะครับ ไม่ควรจะหลุดขอบแกปนะครับแล้วไปต่อนะอ่าฉะนั้นผมยังถือสองตัวนะ ที ที เอ รอไฮเดิมนะครับ ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง อ่านะครับ ที ที เอ เราต้องใส่เป้าหมายก่อน ที ที เอ นะครับ ไฮเดิมนะครับ ไฮเดิม ไฮเดิมนะครับที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง นะครับต้นทุน ที่ ยี่สิบจุด ยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ ยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ นะครับส่วน ที ที เอ ที ที เอ จริงผมใช้ทำเฟรมนี้ เออ ที ที เอ ตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับ ที ที เอ ส่วน เอส พี วี ไอ S เอส พี วี ไอ นะครับ ไฮเดิมนะครับ ไฮเดิม นะครับที่ หนึ่งจุดสี่สี่ หนึ่งจุดสี่ห้า เนาะ หนึ่งจุดสี่สี่ ถึง หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ ต้นทุน ต้นทุน ที่ หนึ่งจุดสามสอง นะครับอ่า แต่มี ที ที เอ เดี๋ยวต้องมีเงื่อนไขไหมเดี๋ยวกันนะ ที ที เอ ก็คือเงื่อนไขคือ
เงื่อนไขคือไม่หลุดขอบ gap นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นลักษณะของ runaway gap ของคลื่น wave ที่สาม แต่ถ้าเกิดลงมาทดสอบมันจะเป็น break break away gap นะครับ อ่า เงื่อนไขเนาะ อ่า ดูตัว เอส พี วี ไอ นะครับ ลุ้น high เดิมเนาะที่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ ต้นทุน หนึ่งจุดสามสอง เนาะ ส่วนตัว ที ที เอ อ่า ที ที เอ ก็บอกว่า high เดิมที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง นะครับ ต้นทุนที่ ยี่สิบจุดเจ็ดศูนย์ เนาะ สองตัวกำไรแล้วนะครับ เนี่ยลุ้น high ไกลๆของมันอยู่ไหนเอ่ย เนี่ย ต้องย่อกราฟยังไม่เห็น อ่า นี่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ โดยที่เงื่อนไขเนี่ย ราคาต้องไม่หลุดขอบ gap นะ วันนี้ไม่หลุด ถ้ามันย่อลงมาก็ไม่ควรจะหลุด โอเคไหมครับ อ่า โอเคเนาะ เดี๋ยวคอยดูต่อนะครับ ช่วงท้ายตลาดนะ สี่โมงครึ่งเดี๋ยวผมมาอัดวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ตลาดจะปิดแล้วนะครับ อีกนาทีเดียวเนาะ สิบหกจุดสองเก้า เนาะ ตอนนี้ไม่ใช่ สิบหก อ่า สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ เดี๋ยว สามสิบ ก็ปิดละ เห็นไหมครับ ที ที เอ เป็นไงครับ ช่วงเนี้ย ช่วงตลาดปิดพักบ่ายเป็นอย่างนี้นะ ถูกไหมครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมาครั้งหนึ่งก่อน แล้วก็พุ่งขึ้นไปทดสอบนะฮะ แถวแถวไฮเดิมเลยเห็นไหม มีที่ระดับราคาเท่าไหร่เอ่ย ทำไฮสูงสุด หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เห็นไหม อ่า ที่เราวิเคราะห์ไว้เป๊ะเลยนะครับ ที ที เอ เห็นไหมครับ อ่า เอส พี วี ไอ ไฮเดิมนะ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้า ต้นทุน หนึ่งจุดสามสอง ผมไม่ได้ขายนะครับ ตรงนี้ตอนที่มันวิ่งขึ้น เดี๋ยวผมจะขายที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด แค่นี้แหละนะครับ ขายไม่ทันจริงๆฮะ ไม่ได้อยู่หน้าจอนะ เอส พี วี ไอ เนาะ แล้วก็ของตัว ที ที เอ ครับ ดู ที ที เอ ถึงไหน ที ที เอ อ่า ที ที เอ ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์ครับ มีการย่อมาไม่หลุดแนวขอบแก๊ปเนาะ นะครับ แนวเส้นนี้ อ่า เส้นนี้เป็นไฮเดิม ทดสอบไฮเดิมแล้วไปต่อ นะครับ เดี๋ยวผมหายขายขายก่อนนะครับ ตัว ที ที เอ เนาะ เพราะว่าผมไม่ไม่โฮนะครับ ซึ่ง ที ที เอ ไม่ไม่ไม่ค่อยไปเลยเนาะ ตอนแรกมองว่า ตอนแรกมองว่าน่าจะไปไฮเดิมของตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนาะ ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบเอ็ดตังค์เนาะ แต่เป้าหมายแรกที่เราว่าจะเอาเนี่ยก็คือไฮเดิมตรงนี้นะ ตอนนี้ก็เกินเป้าหมายเดิมแล้ว ฉะนั้นผมขาย ที ที เอ ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์นะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่าแล้วนะครับ ส่งคำสั่ง auto close แล้วนะครับ ซึ่งก็น่าจะได้ราคาประมาณแถวๆนี้ครับ ที ที เอ นะ เป้าหมายเรามองไว้ที่วันวันแรกอะเนาะ เป้าหมายเรามองไว้ที่ high เดิมนะครับ แต่ตอนนี้ราคาวิ่งมาสูงกว่า high เดิมแล้ว ซึ่งเป้าหมายถัดไปก็จะมองเป็น high ใหม่เลยนะฮะ ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง บริเวณนี้ แต่ปรากฏว่าวันนี้ไม่ไปเนาะ ผมขายก่อนนะครับ ตรงนี้ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบ ตังค์นะครับ คิดว่า auto close น่าจะแถวบวกลบประมาณแถวๆนี้แหละ ส่วน เอส พี วี ไอ นะครับ ตัวนี้กระชากขึ้นกระชากลงนี้ไปอยู่หน้าจอนี้คือไม่ทันนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นไปทดสอบจุดที่เราวิเคราะห์ไว้เป๊ะเลยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะ ก็จะขายที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ auto close ก็ราคาประมาณบวกลบแถวๆนี้แหละ ก็กำไรแล้วอ่ะทั้งสองตัว โอเคเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูตอนราคาปิดของวันนี้แล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ว่าแต่ละตัวที่ระดับราคาไหนนะครับ นี่ผมส่งส่งคำสั่งขายของ auto close แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูต่อตอนที่ราคาปิดของวันนะครับ อ่าแล้วครับ ได้ราคาปิดของวันแล้วเนาะ ก็ เอส พี วี ไอ ก็ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากราคาก่อนที่จะ auto close เนาะนะครับ ส่วนตัวของอ่าดูว่าเป้าหมายขาขึ้นก่อนของ เอส พี วี ไอ เนาะ เมื่อกี้ที่ก่อนที่ราคาจะวิ่งขึ้นไปชดทดสอบ high เดิมเนาะ ก็วัดสวิงนี้เนาะ อ่า นี่เป๊ะเลยครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาวิ่งขึ้นทดสอบที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เนาะ แต่อีกกรณีนึงเราให้อีกสวิงนึง ก็คือสวิงนี้ ถ้าราคาไปถึงก็ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เออ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ แต่ปรากฏว่า อ่า ราคาใช้ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า เออ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ ที่เลือกเนาะ high ตัวนี้ไม่ได้อยู่หน้าคอมนะ พอดีอ่านหนังสือพรุ่งนี้จะสอบเนาะ เออ มันดูอีกทีก็ ที ที เอ นี่หลายรอบนะ รอบนี้รอบนึงละ ช่วงที่ขายไม่ทันเนาะ แล้วมารอบนี้ อืม เอส พี วี ไอ นะครับ พูดผิดนะ โทษทีฮะ มาดู ที ที เอ บ้าง ราคาปิดเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบ ตังค์ โอเค ที ที เอ นะครับ อืม ซึ่งผมยังมองต่อนะว่า ที ที เอ มันควรจะขึ้นต่อถึง high เดิม high ใหม่ของมันนะครับ high เดิมสิ ซึ่ง high เดิมที่เราวิเคราะห์ไว้ตอนแรกก็คือ high นี้ อ่า ฉะนั้นมันควรจะไป high อีก high หนึ่งก็คือ high นี้ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบสอง ตังค์เนาะ ซึ่งผมเองขายก่อนนะ auto close ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาปิดที่ ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบ ตังค์ โอเคไหมนะครับ ก็สรุปหุ้นสองตัวนะ เอส พี วี ไอ กับ ที ที เอ ตัวนี้เข้าซื้อเมื่อวันที่ สามสิบ นะครับ เมษายนเนาะ แล้วก็ถือมา สอง วันนะ วันที่ สามสิบ หนึ่งวัน แล้วก็วันศุกร์ สอง วันนะครับ แล้วทำไมไม่นับวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งเขาปิดตลาดเนาะนะครับ สรุปก็วิธีการเข้าเก็งกำไรระยะสั้นก็คอนเซ็ปต์ผมก็ประมาณนี้แหละนะครับ พี่ๆคนไหนที่ดูแล้วติดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เต็มที่เลยนะนะครับ เดี๋ยวเรามาแชร์ความรู้กัน โอเคนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมเนาะ สวัสดีครับ